ผีตาโบ โอ้ยขับรถดีๆนะเว้ยอย่าซิ่งมากเมาแล้วด้วย ระวังเจอด่านเป่าแอลกอฮอล์ด้วยล่ะ สบายมากไว้เพื่อนไม่ต้องห่วง ตำรวจน่ะไม่กล้าทำอะไรกูหรอกเว้ย
ลูกผมเป็นอะไรมากไหมครับหมอ
อาการพ้นขีดอันตรายแล้วครับ แต่หัวได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักต้องผ่าตัดด่วน หมอต้องขอแจ้งให้ทางญาติทราบด้วยนะครับ ลูกชายของท่านอาจจะสูญเสียการมองเห็นไปถาวรเลยนะครับ ดวงตาทั้งสองข้างเสียหายอย่างหนัก หมอต้องทำการผ่าตัดเพื่อเอาลูกตาทั้งสองออก ทิ้งไว้จะติดเชื้อเป็นอันตรายมากนะครับ
ถึงขั้นขนาดตาบอดเลยเหรอหมอ พอมีทางรักษาไหมครับหมอ เสียเงินเท่าไหร่ผมไม่ว่า ขอให้ตาลูกผมกลับมามองเห็นได้ตามปกติ
มันก็มีอยู่ทางเดียวครับก็คือต้องหาตามาเปลี่ยน แต่ก็ยากมากๆเลยครับ เพราะต้องรอที่มีคนบริจาคดวงตา และก็ต้องดูว่าเข้ากันได้ไหม
รอนานไหมครับหมอ
อันนี้หมอก็ตอบยาก อาจจะเป็นเดือนเป็นปีหรือเป็นหลายๆปีเลยล่ะครับ
หมอหาทางช่วยลูกชายผมหน่อยนะครับ ต้องการเงินเท่าไหร่ผมยินดียอมจ่ายให้
ครับหมอจะพยายามครับ หนึ่งเดือนผ่านไป ลูกชายเสี่ยเล้งผู้ที่มีบารมีกว้างขวางก็ได้ออกจากโรงพยาบาลมาพักที่บ้าน พ่อครับ ตาผมจะมองไม่เห็นอีกนานไหมครับ ถ้าตาผมบอดจริงๆผมรับไม่ได้นะครับพ่อ
ไม่ต้องห่วงนะลูก พ่อปรึกษากับหมอแล้ว ตาลูกจะต้องกลับมามองเห็นเร็วๆนี้แหละ
จริงๆนะครับพ่อผมอยากจะออกไปหาเพื่อนใจจะขาดอยู่แล้ว สมนึก พ่อม่ายลูกติดหลังจากที่เมียหนีไปก็ยึดอาชีพขับแท็กซี่เลี้ยงลูกน้อยวัยสองขวบ โดยได้อาศัยเพื่อนข้างห้องช่วยดูแลลูกน้อยให้เวลาออกไปขับแท็กซี่ ฝากด้วยนะครับพี่ช่วงนี้ต้องเร่งหาเงินหน่อยใกล้สิ้นเดือนแล้ว
ไม่เป็นไรจ้าช่วยๆกันไปไม่ต้องเกรงใจ เอ็งไปตะเวนหาคนที่มันขับแท็กซี่นะมันง่ายดีนะเว้ย ดูที่สภาพดีหน่อยไม่ต้องแก่มาก ที่สำคัญต้องเป็นเลือดกรุ๊ปโอ ถ้างานนี้สำเร็จนะข้ามีรางวัลค่าเหนื่อยให้เอ็งสองแสน เร่งมือด้วยนะเว้ย
ครับเสี่ย และคืนนั้น สมนึกได้รับผู้โดยสารขึ้นรถก็คือลูกน้องเสี่ยเล้ง โทษครับพี่พี่เป็นคนที่ไหนครับ อ๋อบ้านผมอยู่ร้อยเอ็ดครับ เข้ามาขับแท็กซี่ในกรุงเทพก็ สามสี่ ปีแล้วครับ อ๋อครับ พี่รู้จักที่บริจาคเลือดไหมครับคือผมอยากจะบริจาคเลือดนะครับ อ๋อไปที่กาชาดเลยครับ พี่เคยบริจาคเลือดไหมครับ เคยครับ พอมีเวลาผมก็จะแวะไปประจำ พี่เลือดกรุ๊ปอะไรครับ กรุ๊ปโอครับ พอได้ยินดังนั้น ลูกน้องเสี่ยเล้งก็เริ่มแผนการขั้นต่อไป เออพี่เดี๋ยวแวะไปที่ลาดพร้าวซอยห้าหน่อยนะครับเจ้านายให้แวะเข้าไปเอาของหน่อย ได้ครับ รายได้เป็นไงมั่งครับพี่ ก็พออยู่ได้นะครับแต่ตอนนี้แย่หน่อยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเงินก็หายากไม่เหมือนแต่ก่อน เมื่อมาถึงบ้านเสี่ยเล้ง เดี๋ยวพี่ลงไปช่วยผมยกของหน่อยนะครับมันหนักยกคนเดียวไม่ไหว ได้ครับ พวกคุณจะทำอะไรผมเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่า เราไม่เคยมีเรื่องกันเลย เงินผมก็ไม่มีผมเพิ่งออกรถมายังไม่ได้รับผู้โดยสารเลยสักคน
ไม่มีอะไรมากหรอก ถ้าไม่อยากตายก็อย่าเอะอะโวยวาย เพียงแต่อยากจะขอตรวจสุขภาพหน่อย
ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่เป็นอะไรผมสบายดี
บอกว่าอย่าโวยวายไง ถ้าเสียงดังอีก ผมจะยิงคุณทิ้งซะ อย่าให้ผมต้องโมโห เฮ้ย พาเข้าไปในห้องได้แล้ว
อย่าอย่าทำอะไรผมเลยครับลูกผมยังเล็กผมต้องเลี้ยงลูก
เอาตัวมันไป
ครับเสี่ย เป็นความโชคร้ายของสมนึก ที่บังเอิญดวงตาของเขาเข้ากันได้พอดีกับลูกชายเสี่ยเล้ง หลังจากที่โดนควักเอาลูกตาทั้งสองข้าง เขาก็ถูกฆ่าตายอย่างไร้ความปราณี
เอ็งไปจัดการศพมันให้เรียบร้อย อย่าพลาดจนเป็นเรื่องล่ะ ข้าคงไม่ต้องบอกนะว่าเอ็งต้องทำยังไง จัดการเหมือนที่แกเคยทำนั่นแหละ เสร็จแล้วมารับข้าเหนื่อยกับข้า
ครับเสี่ย สามวันต่อมาที่บ้านสมนึก
นั่นใครนะ สมนึกเหรอ หายไปไหนมาตั้งหลายวัน ลูกชายถามหาใหญ่เลย
พี่ครับ ลูกผมเป็นไงบ้าง
พี่ให้กินนมแล้วก็หลับไปแล้ว พรุ่งนี้เช้าค่อยมารับก็ได้
ไม่เป็นไรครับพี่ ผมฝากให้พี่เลี้ยงลูกผมด้วยนะครับ ผมคงไม่ได้กลับมาอีกแล้ว ผมมาลาพี่กับลูก
อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ จะไปไหนหรอ
ยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อร่างนั้นก็ได้เลือนหายไป
อ้าว หายไปไหนล่ะ เอ๊ะ หรือว่าเราตาฝาด ไม่นะ
ที่บ้านของเสี่ยเล้ง พ่อครับ ผมมองเห็นแล้วครับดีใจจังเลย <laughs> มองเห็นแล้ว
ก็พ่อบอกแล้วไงลูกต้องมองเห็นเป็นปกติแน่นอน
ขณะที่ทุกคนกำลังดีใจอยู่นั้น ทันใดก็มีร่างของใครคนหนึ่ง ซึ่งมีตาโบทั้งสองข้าง เอาตาของกูคืนมา และขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงกับภาพที่เห็น เปลวไฟก็ถาโถมมาทุกทิศทุกทางปิดทางออกทุกอย่าง ทุกชีวิตถูกย่างสดในกองเพลิงไปพร้อมกับบ้านหรูเอาตาของกูคืนมา ชีวิตของคนชั่วที่เห็นแก่ตัวได้รับกรรมตายตกไปตามกัน ไปชดใช้กรรมต่อในนรก ขอได้รับความขอบคุณจาก EIS Studio หากชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ